สูญสิ้น รักไป เหลือเพียงความช้ำใจ ให้จำ เห็นน้ำทะเล ก่อนเคยได้เป็นพยาน ยังกลับต้องมองจะบันเพราะเธอเท่านั้นทำลายรักสิ้น
อยากให้เขาด่าจงพึงสังวร
แหวนมาเป็นอุทาหรณ์ประชาชนเดือดร้อนเขาจึงเดินขบวน แค่ศูนย์สองคนนะคะ คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
ไอ้คิดเทนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่
จากรอยเอ็ด
เห็นมาได้เอาไปใช้แต่ดี ตัดสินใจอยู่กระเป๋าเดินทาง
มาสู่กลางเมืองใหญ่
ใหญ่เมืองนี้
ได้เจอกันอยู่ละลาบหลายปีเป็นจังใดพี่โชคหมานบ่นอ
คนบ้านเดียวกัน
แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยน
ยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดี
บ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา บ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน
ท่านท่านรองท่านรองประยุทธ์ สองสองสองท่านนี้กับท่านอาจารย์ชลินนะตอน
หมุนเวียนแห่งการบ่ได้ทำให้ข้าลืม น้ำหอไปแอวดอยพายเรือเพลินใช่น้อยแอวดอยแสนเพลินกระไร มีน้ำตก และนกบินร้องก้องไกล ยินเสียงมันแล้วสุขใจ สุขใดบ่มีเปรียบปาน
ใช่รักกระดันยาก
คุณครูชลินครับขอเชิญให้ทิปครับ ติดลบยี่สิบจะได้หาย
แผ่นดิน เมื่อความรักดิ้น ไป
หัวหน้าหมวดให้มาติ๊บทำไมจะขึ้นมาร้องเพลงเนี่ย
โอ้ลืมกูเป็นทีมเออพี่ ขออนุญาตครับ อีกห้อง อันนี้มันไม่อันนี้มันไม่ซีดีใช่นะ ผมเบิร์เหรอครับ หัวยัง อันนี้ไม่ได้ยินเสียงเนี่ยพ่อบอกเนี่ย
เดี๋ยวสิมาพ่อพี่ส่วนร่วม
You ever give me tomorrow or forever?
เอาปากกาขึ้นไหมเดี๋ยวกูบอกก็
The good time, sunshine. If you love me one more time for the good time.
โอ้ความหมายดีนะเนี่ย ท่านรองคะดิฉันอยากร้องร้องฟังเพลงชาติก่อน ชาติก่อนอาจารย์ประยุทธ์โกรธมากเลยเนี่ยตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ชาติก่อน
ครับ ทั่วแคว้นแดนอีสาน ไปเที่ยวงานเพื่อนบ้านเป็นหมอแคนหนุ่มหมอลำรามเต้ยงามกอดแก่น เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำ เจอน้องงามกะไร ยิ้มและไม้หัวใจหมอลำเจ้าของพานนวลเหมือนจันทร์ยามค่ำ เพื่อนผมงามกบดำหน้าแล โอ้ ลาเด้อโอลาเด้อนวลเอ้ยคอย เคยมาขอนแก่น
ซอยเสียงแคนแหลนแต่ แหลนแต่ แหลนแต่แลดูแลดูแลแต่
เพื่อนให้ซอย
แลดูแลดูแลแต่แลดูแลดูแลแต่ ตะลึงแล้วโอ้แม่เนื้อเย็น งามแท้ใบตาแลบ่ว่างเว้น งามเหลือเนื้อเย็นรักและเห็นและอยากเป็นแฟน
มาเถอะน้องเป็นคู่ใจ ตรงลงไป กับหมอแคน
คอยวันเมานะแม่สาวกอดแขน ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้า
ขอบคุณในความปรารถนาดีของพี่น้องนะครับชาว ชัยภูมิภักดีชุมพล นะครับก็ อีกประมาณกี่วันนะครับรายงานตัววันที่สิบเอ็ดหนังสือผมเพิ่งก็เพิ่งทราบเมื่อ เมื่อเมื่อวานนี้เองนะครับเมื่อวานนี้ก็เพิ่งทราบช่วงช่วงเช้าแต่หนังสือยังไม่ถึงเขาก็เลย แฟกซ์มาที่โรงเรียนให้วันนำไปส่งที่เขตวันนี้ นะครับแล้วก็ผมไม่มีสิทธิ์เลือกโรงเรียนเพราะมันมีโรงเรียนเดียวนะครับโรงเรียนไผ่วงไผ่วงวิทยา เป็นโรงเรียนประจำตำบลเป็นมัธยมประจำตำบล นะครับ ตำบลมี เกิดปีหนึ่งเก้าโรงเรียนเกิดปีหนึ่งเก้าอาคารสถานที่ครบทุกอย่างอาจารย์มีอาคารอยู่อยู่สามหลังมีช็อปอยู่สองหลังมีหอประชุม ครบแต่เนื่องจากว่า โรงเรียนมันอยู่ใกล้กับจังหวัดสุพรรณ มันเป็นหมู่บ้านเป็นตำบลสุดท้ายของอำเภอจังหวัดอ่างทองแต่ไปติดกับตัวเมืองจังหวัดสุพรรณติดข้างๆกับบายพาสของสุพรรณ ห่างจากสุพรรณสิบห้ากิโลห่างจากกาญจนาภิเษกสุพรรณเนี่ยหกกิโลนั้นเด็กมันจะไหลไปที่กาญจนาภิเษกกับ กันสูตรทางฝั่งนู้นนะครับก็จะเหลือเฉพาะเด็กยากจนตามข้อมูลที่คุย กับผู้รักษาการนะครับตอนนี้ ก็ก็มีความตั้งใจอยากอยากไปทำเป็นเป็นอุดมการณ์ซึ่งซึ่งตั้งใจตั้งแต่ออกเป็นผู้บริหารแรกๆก็ไม่ ตั้งใจอยากทำโรงเรียนแล้วก็ให้มีคนไปดูงานเป็นเป็นความปรารถนาดังนั้นเวลาผม ไปดูงานหรือพาครูไปดูงานแล้วจะมีความสุขมักจะจำมานั้นอันนี้มานะครับก็อยากอยากทำเป็นอุดมการณ์ นะครับอันนี้ในส่วนของการเดินทางนะครับผมเรียนท่านผู้อำนวยการว่า ท่านทีแรกผมว่าวันเสาร์เนี่ยน่าจะน่าจะสะดวกเพราะว่าผมอยากเคลียร์งานสักสองสัปดาห์นะงานติดเยอะเลยโดยเฉพาะในเรื่องของสมาคมการแก้ไขข้อบังคับต่างๆซึ่งเป็นเลขาเนี่ยยังไม่จบ นะครับจะประชุมวันที่สิบห้าพอดีแล้วเราจะได้ลากับทางสมาคมสมาคมผู้ปกครอง ก็น่าจะมีการประชุมเครือข่ายเร็วๆนี้ได้ลาเพราะว่าเรา เขาก็ช่วยเราช่วยโรงเรียนนะครับช่วยผมทำงานก็จะอาศัยช่วงนั้นแล้วก็เรียนผอ.ว่าวันที่ยี่สิบสามนะครับท่านผอ.จะ ติดก๊อฟวันที่ยี่สิบสองนั้นยี่สิบสามน่าน่าจะสะดวกส่วนการไปปฏิบัติหน้าที่ผมอาจจะไปลงชื่อแล้วก็ พบกับคณะครูก่อนก็คือไปเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับภาษาบ้านเราก็น่าจะอยู่ประมาณวันที่ยี่สิบ นะครับยี่สิบเอ็ดวันศุกร์เว้นแล้วก็ไปยี่สิบสามก็แผนแผนงานไว้อย่างนั้นแต่ยังไม่ได้โทรประสานทางนู้นว่าจะยังไงนะครับ ก็สาเหตุที่สอบได้ก็อยาก อยากอยากเรียนคณะคุณครูว่าอย่างนี้ผม ไม่ได้ด้วยตัวเองได้ด้วยด้วยเพื่อนครูได้ด้วยเด็กนักเรียนสาเหตุที่พูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรอาจารย์ครับ ผมสอบกลุ่มประสบการณ์คราวนี้สิ่งที่มันได้เนี่ยก็คือได้จากโรงเรียน โรงเรียนได้โรงเรียนพระราชทานก็ได้คะแนนเต็ม นะครับข้อกระทงหนึ่งก็ได้เต็มแล้วนะครับนักเรียนได้นักเรียนพระราชทานผมได้เต็มแล้วนะครับ แล้วก็อะไรอีกล่ะหลายๆอย่างโดยส่วนใหญ่ได้จากเด็กได้จากคณะคุณครูที่ช่วยกัน นะครับแล้วก็ ผลงานที่ทำ คุณครูประสานพันธ์ก็ไปเกณฑ์ทีมงานของลูกเสือกองเกียรติยศไปทำให้อยู่เก้าเล่มมีแต่เด็กเด็กน้อยทำเท่านั้นเองทำทำให้ผมผมไม่มีเวลาถ่ายถ่ายแล้วก็ คณะอาจารย์ประสานพันธ์ก็พาคณะลูกๆนักเรียนพาทำ ฉะนั้นผลที่มันเกิดกับนักเรียนแล้วก็เกิดกับครูมันมันส่งผลต่อความก้าวหน้าของผมอันนี้ก็ไม่ได้เกิดจาก จากผมอย่างเดียวนะครับโดยเฉพาะคะแนนประเมิน ได้ได้จากหลายๆอย่างอย่างเช่นผมพาคณะคุณครูไป อะไรแล้วบ้างอะโปงลางไปพวกนั้นมันเก็บเป็นผลงานระดับนานาชาติได้หมดอาจารย์คะแนนมันเลยได้เต็ม คะแนนได้เยอะ แล้วก็ผมทำข้อสอบได้ได้เยอะคะแนนคะแนนกขคงอีกส่วนหนึ่งเต็มร้อยนะครับอันนั้นอันนั้นผมก็ได้เยอะ ได้ X bar ได้เฉลี่ยแล้วได้เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดได้ได้ที่หนึ่งของจำนวนผู้ข้อสอบทั้งหมดนะครับก็เลยคะแนนคะแนนผมก็เลยไปที่สองนะครับผมไปแพ้ประสบการณ์ของ พี่พินโยซึ่งเขาได้เชี่ยวชาญมาจากสามเสนวิไลนี่ก็แก้ได้ที่หนึ่งนะครับผมก็เลย คะแนนตัวนี้ก็เลยก็เลยได้ได้เยอะนะครับก็ขอชื่นชมขอขอบคุณคณะคุณครูนั้นมีโอกาสจะลาเด็กๆแล้วก็ขอขอบคุณเอ่อ เขาด้วยมีส่วนที่ทำให้เราสำเร็จเราไม่ได้เกิดจากการอ่านข้อสอบอย่างเดียว การทำข้อสอบอย่างเดียวครับขอบคุณครับ
เฮ้อใครจะไปรู้เฮ้อนะ สาวไหนครับสาวไหน
สาวไหนนะสาวไหนนะ จันจรินจันจรินสาวไหนครับ สาว สาวปาล์มครับสาวปาล์มสาวปาล์มสาวปาล์ม
ใครอยากฟังเสียงเพลงของสาวปรามยกมือ ตบมือครับ ขอเสียงปรบมือขอเสียงปรบมือ เป็นกำลังใจให้กับน้องปรามของเราครับ ถ้าร้องไม่เป็นก็มายืนมายืนเป็นกำลังใจกัน
เพลงนี้มอบให้อาจารย์ชลินนะครับต้นเล็กแต่อันนั้นใหญ่ อันนั้นครับ อยู่ตรงนี้ที่เธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดทั้งใจ ไว้ที่เธอ หยุดตรงนี้ที่เธอ เพราะเธอที่ฉันเจอ คือคนที่รักฉันหมดใจ จะหยุดใจไว้ ให้กับเธอ
เมื่อเธอฝันเห็นไหคำมิตรไหดำดำนอนไหใจ ฝันว่าเราเปิดดูข้างในฝันว่าเราเปิดดูข้างในอ่ะจะเดินตกใจแล้วมีแต่ไหทองคำโอ้ ไหคำไหคำ
ขอเชิญไหคำของ พี่ชลินนะขอเชิญนะ
ได้ไหนั่นแต่ว่าได้ความฝันเอามันบ่ได้
มาพี่
ได้แต่ละเพียงนางไกลๆได้แต่ละเพียงนางไกลๆอ่ะพิชิตแค่ใดลูกลูกคำคำโอ้ คำไห คำไห เมื่อหลับละฝันไปอีกที่แต่ว่าฝันคืนนี้น่ากลัวบัดไล่ฝันว่าละเห็นเจ้าของไหมานั่งใกล้ๆข้างไหพอดีในฝันละเขานั่นเราเป็นผีในฝันละเขานั่นก็เป็นผีนะญาติอีหลีเขาคือเจ้าของไห โอ้ ไหผี ไห ผู้ดี บอกล่ะยันผีมันมาหลอกเอานั่นตี้ไหค่ำแล้วมีแต่ไหใหญ่ๆแต่น่าเสียดายแล้วมันละเป็นไหผีตื่นขึ้นละซอดแจ้งละพ่อดีตื่นขึ้นละซอดแจ้งละพ่อดีไหค่ำไหผีคือเราเป็นตาญาณโอ้เป็นตาญาณเนาะไหผู้ดี
ก็แค่ผู้ชายยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรต่างเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความรักอยู่ที่ใครจะรักให้อยู่ คนเป็นคนย่อมประกอบด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสด สวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไขว่คว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันตั้งกาตายไปวันวันสู้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความหวังอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่
การวัดพาหลวง บวงสรวงทอดเพชร และหน้าหน้าเสร็จ ผู้ใครจะไปสู่ขอ ทำนา บุญ บนบานบุญหลวงพ่อขายข้าวในนาเก็บหาเงินทอง จะขอแต่งงานกับน้อง
ศาสตร์ประเพณีนางรำขอเชิญเจ๊เตียงมาติ๊บครับ น้องโชค อ๋อต้องเต้นด้วย
ขึ้นขึ้นขึ้นพี่โชคเออ อ่าอึชา
อ่ารับติ๊บครับรับติ๊บ
ไม่มิดก็มาได้นะครับไม่มิดก็มาได้
เจ๊เตียงครับผมได้ไหมครับ
เกิดกันแม่ตะวันบ้านนา ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า รอก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นๆบ้านเราดีของแอ มีพ่อ มีแม่ พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเถิดสามวัน ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงหมายมุ่ง มาหลอก ที่บ้านนอก
ไม่คิดหลอกเลยนะ เหมือนนักฆ่า กลับมาเถิดการนา
เสียเวลา
จะมา ทอ
ทีมงานสังคมครับขอเชิญมาเป็นแดนเซอร์
คนแต่หาคุณ
สังคมครับมาแล้วครับสังคม
สักคน
ทีมงานสังคมครับมาเป็นแดนเซอร์
รักคนชื่อเตียงบ้านโรงเรียนเดียวกัน เราแค่เพียงรัวกัน มองเห็นกันทุกวันหน้ามน
โอ้ยแบงค์พันไปได้แบงค์ร้อยมา
ก็พูดไม่ออกเพราะ
ไปเปิดกระเป๋าเมียเอาทิปมา
พี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมา ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวัน
ตั้งตารอ อกความหวั่นไหวหวั่นใจ ผู้ชายรูปรอ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อกลัวจะรอเกอมันสายบัว น้องอายเขานัก คนทักนินทากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
สามสิบปีที่แล้ว
เดียวถึงทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลังควาย
โอ้ยแชทแชทนี่จำได้เลยเมื่อคืนนี่
ไม่ชอบดอกไม้ชอบ ถอยเฮ้ยอ่ะถอยที่ห้ามที่ไหนที่ห้ามหัวใจเฮ็ดให้บ่มักอยากเว้ากับสาวปากแม่อยากบอกหักแท้อยากมาด่ากักกัก เฮ็ดจังใดละหัวใจมันมักเสียเฮ็ดจังใดละหัวใจมันมักอยากบอกหักหักบ่มักสาวปากแม่เสียฮิฮิฮิอาเฮ้ เฮ้ โอ้ย
ตอนนี้
ตอนนี้ ไว้เทียแน่สักกันลำพันแออะไรแน่สักกันละมักเพิ่นอยากบอกน้ำเจ้าบ่เหลียวมักผู้เดียวละบอกเกี่ยวกับไผเสียมักผู้เดียวละบอกเกี่ยวกับไผถ้าว่าใส่ใจเอ๋ยละบอกเคยลืมน้องมาจุกออกมองไม่ต้องครับปากแปรไม่เห็นหน้าแพ้แว่หลอกอายพี่ชายหลอกให้อายละนอนคืนนอนฝันเสียหลอกให้อายละนอนคืนนอนฝันพอลำพันละกินฝันละซึมเจ้ามานั่งซึมเจ้ามามักสาวปากแปรมาทาใหญ่กักแต่โตอายบ่ไหวใจอีดอกบ่เคยทนไผเสียใจอีดอกบ่เคยทนไผทนพี่ใจบ่ไหวได้ดองใช่ขอร้องเธอละพันเดือแม่ปากแม่แม่มาเลยเป็นกูกูอย่าสูว่าว่าบ่แก
สุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ เธอพยานว่าจะมีความหมายเพียงใด ก็คนที่ใจมันน่าชา ฉันแค่บอกกับเธอทุกอย่าง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ
ทีมงานฝ่ายแผนก็มาสนุกด้วยครับ
จากจานคนเดิมเดิมจากรักไม่เป็นจะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้ที่เธอ
จากนี้จนวันตายคือคืนสุดท้ายของทางชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไร ฉันรัก ทุกคน ขอบคุณครับ
ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะ
แต่แรกพบสบตา ตื่นตัวพึมพึมสาวกันตึงยุคใหม่สีสันแดนอีสานใต้อยู่บ้านไกลได้มาพบหากระทบติงต้องรังตักกันแดนตามข้าวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังนางอัปสรา ดอกดินถิ่นทุ่งกุราอยากบอกเพียงว่าน้องสลา โอ้นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหน เห็นใจพี่สักครา นอนคืนแบบสีน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้องโชว์ พี่ยังรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ได้สุขรักริงโก ทุกคืนคำพี่ยังคอยแม้ดึกโทเฝ้าร้องเพลงลิงโกเรียกเธอ
โอ้
ไม่เบาน้องเข้าสำราญ
จำ
เด็กหญิงและน้องพี่ เชฟดีโซพี่
เขาตา
หัวกันบอกกันน้ำตา หน้าผากน้องโหนกนูนเต็มหน้าแต่ลูกกาตาโสภาโสพี ยามน้องเดินสะโพกใจยัก พี่นึกรักตัวน้องเหล่านี้ อยากเก็บเอามาไปฝัน อยากเก็บ เอามาไปฝัน ไปเลือกเก็บกันเป็นแฟนพี่ก็ดี